ในประสบการณ์ของผมเนี่ยผมมักจะได้ยินว่าเด็กหลังห้องเนี่ยเมื่อเรียนจบไปมักจะได้ดีกว่าเด็กหน้าห้อง นะครับถ้าถามผมส่วนตัวเลยเนี่ยผมมองว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเป็นเด็กหลังห้องแล้วจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับผม บางทีเด็กหลังห้องหลายๆคนเมื่อจบออกไปก็ ชีวิตไม่ได้ประสบความสำเร็จชีวิตอาจจะกึ่งล้มเหลวเลยก็มีนะครับแต่นี่เป็น10เหตุผลที่ผมจะยกตัวอย่างว่าทำไมเด็กหลังห้อง มักจะได้ดีหลังสำเร็จการศึกษานะครับคุณผู้ฟัง แต่ก่อนอื่นผมขอบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ย ไม่ใช่เด็กหลังห้องนะครับและก็ไม่ใช่เด็กหน้าห้องด้วยเป็นเด็กกลางๆที่จะไปอยู่กึ่งหน้าห้องนะครับสิ่งที่ผมได้เลยก็คือผมสามารถคุยกับเด็กหน้าห้องได้และผมค่อนข้างเลือกที่จะอยู่รวมกับเด็กหลังห้องด้วยนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยสามารถ entertain กันเองมีความสนุกแล้วก็ ปล่อยมุกกันไปในห้องมันทำให้เกิดสีสันในห้องเรียนนะครับ นี่ก็จะเป็น4เหตุผลว่าทำไมเด็กหลังห้องมักจะได้ดีเมื่อเรียนจบไปนะครับ 1. เด็กหลังห้องมักจะตั้งคำถามที่สวนทางกับการศึกษาเพราะเขาเชื่อว่ามันมีหลากหลายวิธีที่จะได้เรียน ที่จะได้มาซึ่งความรู้และการเรียนรู้นอกกรอบมักจะทำให้เขาเรียนรู้ในมุมที่แตกต่าง ข้อที่ 2 เด็กหลังห้องจะไม่ชอบทำตามอะไรง่ายๆเพราะพวกเขามักจะมีคำถามว่าทำไมต้องทำทำไมทำไมอย่างไม่สิ้นสุดจนกระทั่งเขาจะได้คำตอบจากคำถามของเขาจนพอใจนะครับข้อที่ 3 เด็กหลังห้องจะไม่ชื่นชมใครออกนอกหน้าออกตา ไม่ชื่นชมใครออกหน้าออกตานะครับแต่เขาตระหนักว่าโลกทุกวันนี้เขาทำงานก็เพื่อตัวเขาเองและทุกคนก็จะรับรู้ได้ ข้อที่ 4 เด็กหลังห้องจะรู้ดีว่าเมื่อมีเรื่องสำคัญให้เขาครุ่นคิดมากกว่าผลการเรียน A B C หรือ D เพราะสุดท้ายแล้วการใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงมันสำคัญกว่าแต่ห้องเรียนไม่ค่อยสอน ข้อที่ 5 เด็กหลังห้องจะรู้ดีว่าหนทางความสำเร็จของแต่ละคนต่างกันออกไปเขาจะไม่ยอมให้ใครมาออกแบบความสำเร็จของพวกเขา เพราะเขากระหายที่จะเรียนรู้รสชาติและสร้างความสำเร็จด้วยตัวเอง ข้อที่ 6 เด็กหลังห้องรู้ว่าเขาควรทำอย่างไรถึงจะสามารถดึงศักยภาพตนเองออกมาและศักยภาพของคนอื่นออกมาใช้ได้ฉะนั้นเขามักจะมีเพื่อนมากมายมี connection ที่ดีมากมายและรู้ว่าเพื่อนแต่ละคนมีจุดแข็งและจุดอ่อนตรงไหนครับคุณผู้ฟัง ข้อที่ 7 เด็กหลังห้องชื่นชอบที่จะแสวงหาความรู้ด้วยตัวเองการที่มีคนมาคอยสอนและคอยบอกว่าต้องทำแบบนี้แบบนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายในชีวิตเขา สำหรับพวกเขาเขาชื่นชอบการที่ออกไปค้นหาด้วยตัวเองพร้อมกับหาแรงบันดาลใจสร้างมันขึ้นมา ข้อที่ 8 เด็กหลังห้อง ไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบเพราะเขาตั้งมั่นบนพื้นฐานของการเรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับความผิดพลาดนะครับขออภัย ความสำเร็จไม่ได้สวยงามเสมอไปดังนั้นเขาจะไม่อายต่อการแสดงออกใดๆที่บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คนอื่นหัวเราะเยาะเขา ข้อที่ 9 เด็กหลังห้องจะไม่ยอมเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะเวลาและพลังงานเป็นสิ่งมีค่าที่เขามักเป็นคนพิถีพิถันกับการใช้เวลาและบริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และใช้มันได้อย่างคุ้มค่า และข้อที่ 10ครับคุณผู้ฟัง เด็กหลังห้องเป็นนักช่างฝันในขณะที่เพื่อนกำลังจดจ่อกับวิชาที่คุณครูสอนในหัวของเขา แต่เขาจะสนใจสิ่งที่อยู่นอกห้องเรียนนั่นคือชีวิตจริง ความท้าทายสิ่งที่เขาชอบ ที่จะต้องเจอในชีวิตอีกมากมาย บทความนี้ที่ผมเอามากล่าวให้คุณผู้ฟังเนี่ย ผมจะไม่ได้บอกว่าเด็กหลังห้องจบออกมาจะได้ดีกันทุกคน แต่มันยืนยันว่าสิ่งที่พวกเขาเป็นในวันนี้ มันไม่ได้ตัดสินอนาคตวันข้างหน้า พวกเขาไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่สนใจเรียน ไม่สนใจกรอบชีวิต พวกเขาจะไม่เจริญไม่ใช่นะครับ เมื่อความคิดของคนเราไม่เหมือนกัน โอกาสไม่เหมือนกัน ความสำเร็จในชีวิตก็จะแตกต่างกัน ซึ่ง ก็มีคนมานิยามว่าเด็กหลังห้องจบออกมาจะไม่มีอนาคต เราจึงอยากให้มองพวกเขาใหม่ และย้อนมามองระบบการศึกษาที่คุณครูพยายามยัดความรู้ที่ไม่จำเป็นต่อบางคนลงไปในหัวของพวกเขา และใช้สิ่งที่เรียกว่าวุฒิบัตรมาเป็นตัวตัดสินว่า ใครคู่ควรแก่องค์กร ใครที่คู่ควรกับความสามารถ ใครที่คู่ควรกับ บริษัทนั้นๆนะครับ แต่เด็กหลังห้องเนี่ย ที่ครูมองว่าไม่ตั้งใจเรียน ไม่สนใจเรียน มักจะถูกตัดโอกาสที่จะแสดงศักยภาพออกมา แต่นั่นไม่ได้ทำให้พวกเขาที่เคยเป็นนักเรียนหลังห้องหยุดแต่ตรงนั้น ตรงกันข้ามเขาเลือกที่จะทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จ โดยไม่ถูกตีกรอบจับนั่งในตำแหน่งบริษัทที่ถูกระบบการศึกษาโปรแกรมมาให้จบ ออกมาเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับผม นี่คือเหตุผลที่ผมมาอ่านให้คุณผู้ฟังว่าทำไมเด็กหลังห้องมักจะได้ดีหลังจากเรียนจบไป หลังจากนี้ก็ผมขอมา พูดคุยในประเด็นที่ผมเองก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเด็กหลังห้องนะครับ ในชีวิตของผมเนี่ยผมก็มีเพื่อนที่เป็นเด็กหลังห้องเยอะมากๆนะครับผมมากกว่าเด็กหน้าห้องด้วยซ้ำส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเนี่ย ที่เป็นเด็กหลังห้องและรู้ว่าตัวเองชอบอะไร ตัวเองต้องการที่จะทำอะไรเนี่ย ผมพูดเลยว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตสูงมากๆนะครับ แต่ก็จะมีเด็กหลังห้องอีกประเภทหนึ่ง ติดยา ไม่รู้ว่าชีวิตจะต้องทำอะไรเบื่อหน่ายไปวันๆเนี่ย อันนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับที่จะประสบความสำเร็จ อันนี้ผมพูดได้เลย เนื่องจากว่าผมก็เจอประสบการณ์ตรงๆมากับคนที่ผมรู้จักเหมือนกันนะครับ และทีนี้ บางคนคุณผู้ฟังบางคนก็อาจจะเป็นเด็กหน้าห้องนะครับ ผมมีความคิดว่าเด็กหน้าห้องเนี่ย จะเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมั่นคงนะครับ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เลือกที่จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับเด็กหน้าห้องเนี่ยเขาจะมีเป้าหมายที่ค่อนข้างคล้ายกันนะครับเท่าที่ผมเห็นนะบางทีเขาอาจจะเลือกที่จะเป็นอาชีพที่ ประเทศไทยให้การสนับสนุนที่รัฐบาลให้การยอมรับมากเป็นพิเศษ แต่ในอาชีพที่เป็นสตาร์ทอัพเนี่ยเด็กหน้าห้องก็สามารถทำได้ดีเช่นกันนะครับ แต่ถ้าถามว่าทำไมถึงมักที่จะให้คะแนนเด็กหลังห้องสูงกว่าเด็กหน้าห้อง อย่างแรกเลยที่ผมมองก็คือ เด็กหน้าห้องเนี่ยจะไม่ค่อย คิดค้นนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเท่ากับเด็กหลังห้องนะครับ จริงๆประสบการณ์ที่ได้จากที่ได้เข้ามาในชีวิตสำหรับผมนะครับมันมักจะมาจากการลองผิดลองถูกการลงมือทำจริงๆการ ล้มจริงๆการล้มเหลวจริงๆนะครับซึ่งทฤษฎีในห้องเรียนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะให้ผมได้นะครับ จริงๆผมก็ มีช่วงหนึ่งผมอาจจะเป็นเด็กหน้าห้องบางช่วงผมอาจจะเป็นเด็กหลังห้องนะครับดื้อบ้างไม่ดื้อบ้างสลับกันไป ผมเนี่ยเป็นคนที่ ชอบเรียนวิชาอะไรก็จะตั้งใจเป็นพิเศษแต่ถ้าวิชาไหนที่ผมไม่ชอบเลย นะครับผมก็จะมีความรู้สึกต่อต้านนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบวิชาภาษาอังกฤษมากนะครับแต่ก็ตรงกันข้ามเกลียดวิชาคณิตศาสตร์มากเช่นกันนะครับ ทีนี้เมื่อผลสอบออกมาเนี่ยก็ตามตัวแปรมันนะครับอังกฤษผมได้เกือบเต็มแต่คณิตศาสตร์เนี่ยผมได้ศูนย์นะครับได้ศูนย์จริงๆนะครับเพราะว่าแคลคูลัสเนี่ยผมไม่ได้อ่านเลยผมไม่อ่านเลยนะครับแล้วผมต้องไปสอบแก้ นะครับซึ่งมันเหนื่อยกว่าเดิมเพราะมันต้องสอบ 2-3 รอบนะครับผม แต่เมื่อจบออกมาเนี่ย สิ่งที่ผมชอบจริงๆเนี่ย ผมก็จะลงมือทำมันเลย อย่างผมชอบภาษาอังกฤษนะครับผมก็เรียนจนเป็นพูดได้พูดคุยได้เอาไปใช้ในชีวิตได้นะครับส่วนวิชาที่ผมไม่ถนัด ผมก็แค่ รู้แค่พื้นฐานมันพอรู้เป็นตัวทีนะครับ วิชาอื่นๆเนี่ยผมจะรู้เป็นตัว T ส่วนวิชาที่ผมชอบผมก็จะลงมาเป็นตัว I นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆที่ ผมได้พบเจอในประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับฉะนั้นคุณผู้ฟังก็ไม่จำเป็นที่จะต้องน้อยใจนะครับว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่เด็กหลังห้องแล้วฉันจะประสบความสำเร็จได้ยังไงไม่จำเป็นนะครับผม แต่สิ่งสำคัญที่ต้องตอบไปได้เลยก็คือ คุณผู้ฟังชอบอะไรและคุณผู้ฟังไม่ชอบอะไร นะครับนี่เป็นคำตอบที่ผมเมื่อผมไปแนะแนวให้นักเรียนมัธยมฟังเนี่ย ผมมักจะถามคำถามนี้ว่า น้องชอบอะไรน้องไม่ชอบอะไร นะครับซึ่งถ้าเราตอบได้แค่ว่าเราชอบอะไรเนี่ยมันไม่พอนะครับเราต้องตอบได้ด้วยว่า เราไม่ชอบอะไรเราไม่ถนัดเรื่องอะไร นะครับ แต่บางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับว่าต่อให้เราไม่ชอบบางเรื่องเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้นะครับบางเรื่องเราจำเป็นที่จะต้องหาข้อมูลบ้างแต่อาจจะไม่ได้ต้องลึกขนาดนั้น นะครับนี่ก็เป็นบทความดีๆที่ผมเอามาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้ฟังไว้เราเจอกัน10 minute article หน้านะครับผม วันนี้ Mini Reader Podcast ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ